สู่การเป็นเจ้าบ้านกับ Simsync โอเคครับ ใน part test ที่สองของผม วันนี้ผมจะมาเป็น host ไอตัวนี้ครับ หรือเป็นหัวห้องนั่นเอง คราวนี้เราก็จะสามารถเลือกไอ ดี แอล ซี พวกนี้ได้แล้ว เหมือนที่ผมบอกใน part ที่แล้วไง ว่าครั้งที่แล้วอ่ะ host เขาจะตั้ง แต่คราวนี้ถ้าเราเป็นหัวห้องอย่างเงี้ย เราจะสามารถตั้งไอ้พวกนี้ได้แล้วครับ แล้วก็ ดี แอล ซี พวกนี้ด้วยเห็นป่ะ คือเราต้องโหลด ดี แอล ซี พวกนี้ให้เพื่อนก่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนไปโหลดให้เหมือนกันทำนองนี้ เราจะสามารถใช้งานไอ้พวกนี้ได้ไง โอเค แต่ตรงเนี้ยผมไม่สามารถ connect ได้ครับ Simple Connect ตัวเนี้ยนะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตของผมอ่ะ มันไม่ได้เปิดไอ port เอาไว้ ก็เลยไม่สามารถเปิดตัวนี้ได้ คือเพื่อนอ่ะลองเข้าไปแล้วครับ แต่มันขึ้นว่า Error ทำนองเนี้ย ผมก็ไม่สามารถใช้แบบนี้ได้แล้ว เพราะฉะนั้น Hamachi กู้ชีพอีกแล้วครับท่านดูต้องใช้โปรแกรมตัวนี้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นระบบแลนตัวนี้นั่นเอง แต่คราวนี้มันจะยากหน่อยครับ เพราะว่าเราต้อง create network ขึ้นมาอันหนึ่งนั่นเองครับ แล้วก็ทำห้องใหม่เพื่อให้เพื่อนจอยห้องเรามา โอเค เดี๋ยวผมสร้างห้องก่อนนะ อ่ะฮะ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็กด create เลย ชึบ นี่มันก็จะขึ้นห้องให้เราแล้ว ที่เหลือก็คือเอาตรงเนี้ยไปให้เพื่อนนั่นเองครับ ห้องที่เรา create เราก็จำไอ้ห้องเราไว้ด้วยนะครับ ไอ้ข้างบนตรงเนี้ย แล้วก็รหัสห้องที่เราตั้งไป เพราะถ้าเราจำไม่ได้อะ <laughs> เราก็ต้องมาสร้างใหม่ไง โอเค เดี๋ยวผมส่งให้เพื่อนก่อนนะ โอเค นี่ไงครับ ก็เข้ามาเรียบร้อย นี่ไง เพื่อนเราเห็นป่ะ คราวนี้เราก็สามารถ create เกมได้แล้วนะ โดยกดที่แลนตัวนี้นั่นเอง แล้วก็ host ได้เลย โอเค นี่ไงครับ ก็ได้แล้ว เอา ไอ พี ตรงนี้แหละ ข้างบนตรงนี้มาใส่ แต่เนี้ยผมเบลอเอาไว้ไง ก็เลยไม่เห็นน่ะ เพราะฉะนั้นเราเข้าเกมกันดีกว่าครับ โอเค ชึบ ชึบ นี่ไงเราก็ได้โค้ดมาแล้วครับ เราก็เอาไอ้โค้ดตรงเนี้ยก๊อปไปให้เพื่อนเรานั่นเอง ที่กลุ่มนะ เพื่อนน่ะต้องสร้างมาใส่ save ของเราก่อนไง แล้วก็มา add ใน Family ของเราก่อนครับ ถึงจะสามารถเล่นด้วยกันได้ อันนี้ผมจะลองแบบ mod ทุกอย่างเลยนะ ว่ามันจะมี bug หรือเปล่าอ่ะ นี่
โก
โอ้โหลื่นปื๊ด
เอ้ยทำไมมันเดิน
ลื่นปื๊ด
ไอ้ยาได้อยู่แต่ประเด็นคือต้องใช้ฮามาชิเนี่ยสิ
ลื่นปื๊ด ใช่ ผมต้องไปเปิด port ไง ถ้าเปิด port มันจะง่ายกว่านี้ มันแค่ Simple Connect อ่ะ นี่ก็จะเป็นบ้านของเราไงล่ะ
โถโห
นี่ไง ได้ครับ ลื่นอยู่ ระบบ stop ระบบอะไรก็เหมือนเดิมนะ ชึบ ถ้าผม stop เพื่อน stop ปะ
สต็อปครับ
เห็นเปล่า ถ้าเรา speed หนึ่ง สอง สาม เพื่อนก็จะเห็นเหมือนกันทำนองนี้ไง ก็จะเป็นระบบทำนองนี้ครับ สำหรับไอตัวที่เราเป็น host ใช้ mod ร่วมกันได้นะ นี่ไง นี่ผมก็เล่น Butterfly อยู่นะ นี่ แล้วก็เพื่อนของผมก็เล่นแวมไพร์ประมาณนี้ ใช้ของ mod เหมือนกัน เราก็เลยเห็นประมาณนี้เหมือนกันไง แจ่มเดียว ลื่นปื๊ดอะ แล้วถ้าผมสร้างอะ ชึบ มันขึ้นอะไรปะ
ขึ้นไม่ไม่ขึ้นอ่ะเป็นหน้าเล่น
ปกติ
ปกติ เป็นโหมดชีวิตปกติ
ถ้าผมลบไอ้นี่ ถ้าสมมุติว่าผมลบไอ้กระถางนี้จะเห็นปะชึบ
ไหนเอ่ย อ๋อเงินขึ้นเงินขึ้นเงินขึ้นพี่
กระถางกับเตาผิงอะ ลองดูที่เตาผิงอะถ้าผมลบไปอะชึบ
อ่ะหายหายเลย
โอ้โหอันนี้มันแบบไอ้นี่ real time เลยเนี่ยอันนี้ผมใส่ไป
อ่ะกลับกลับมาละอ่ะกลับมาละ
เออ เออเห็นป่ะมันจะลื่น
อ่ะกลับมาละอ่ะกระถางต้นไม้กลับมาละ
โอเค แสดงว่ามัน per second เท่านั้นเองอะ มันไม่ lag แบบมากไง
โอเค
แต่มันไม่ stop นะอันนี้ผมอยู่ในโหมดสร้างนะมันไม่ stop เวลาไง เหมือนเราไปเล่นแบบคนเดียวทำนองเนี้ยโอเคชึบ
อ่า
ชึบ
พอพี่ลงอะไรเงินมันก็จะหักไป
ใช่เงินมันจะใช้รวมกันไง
ว่า ว่าแต่พี่ลงไว้ตรงพี่ลงไว้ตรงไหนอะ
ทำนองเนี้ย ตรงเตาผิง ผมลง
อ๋อโอ
เนี่ย
โอเคโอเคมีเทียนมีอะไรวางเพิ่มขึ้น
โอเค
Mona Corbo.
ฮะแจ่มดีว่ะ
So.
อันนี้ผมเข้าโหมดแบบ light mode นะครับนี่
Caravina.
นี่ไง คือความแตกต่างของออนไลน์อ่ะเวลาเราเข้า build mode อะครับมันจะไม่ stop ให้เราไง มันจะเล่นให้เราแบบต่อเนื่อง เห็นป่ะ มันจะไม่เหมือนกับว่าเราไปเล่นคนเดียวครับเพราะว่าตรงนี้เราไม่สามารถ stop ได้ แต่เราสามารถสร้างได้นั่นเอง แต่เพื่อนเราทำนองเนี้ยเพื่อนเราอ่ะไม่สามารถสร้างได้นะ โอเคลองกดสร้างดูดิว่าได้ไหม
ขายไม่ได้
เขาบอกว่าผู้จอยอ่ะผู้เข้าร่วมอ่ะไม่สามารถสร้างบ้านได้ อันนี้ก็คือข้อเสียอยู่
อ้าว
เขายังไม่ได้ทำตรงนี้ไงใช่ใช่แสดงว่ามันไม่สามารถขายได้
ขายไม่ได้
และคลิกที่ตัวผมก็ไม่ได้ใช่ไหม
คลิกได้แต่ว่ามันจะเป็นแบบ เป็นเป็นเหมือนเป็น
ไอ้นั่นสองอัน
เหมือนคุยกับ คุยกับซิมทั่วๆไปอะฮะ
อ๋อแล้วถ้าผมคลิกเพื่อน อ๋อผมสามารถควบคุมเพื่อนได้นี่หว่า ถ้าเป็น host ป่ะ
อ้าวโอ้โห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 ดีๆอย่างนี้เอง
นี่ไง อ๋อเข้าใจแล้ว ก็คือโอ๊ตเฮ้ยไม่ใช่ host มีหน้าที่เสรีเลยนะ ทำได้เหมือนปกติเลย แต่เพื่อนที่เข้ามาไม่สามารถทำอะไรได้ อันนี้ยังเสียดายอยู่ครับ <laughs> ตลอดเขาปรับให้มัน balance เท่ากันเนาะ แต่ว่าก็ประมาณนี้ของ mod ทุกอย่าง ลงได้ครบ แล้วก็เพื่อนที่เล่นด้วยกันเนี่ยครับเป็นแวมไพร์ไงทำนองเนี้ย ก็เลยออกบ้านตอนเช้าไม่ได้เสียดาย เดี๋ยวค่อยทำร้านอาหารละกันครับแล้วค่อยลองไปขายดูอะ ว่ามันได้หรือเปล่า แต่เงินอะไรอย่างเงี้ยมันจะรวมกันนะครับ มันจะไม่แยกกันไงถ้าเราทำงานอะโอเคลองทำงานคนละอย่างกันดิ ฟรีแลนซ์อะฟรีแลนซ์ง่ายสุดโอเคผมเป็นฟรีแลนซ์แล้วกันชึบ มันจะขึ้นของเพื่อนปะ ถ้าผมกดฟรีแลนซ์เนี่ย
ขึ้นขึ้นว่า ทำงานสมัครงานเป็นอะไรอะ
อ๋อแล้วอีกตัวละครหนึ่งอะมีงานขึ้นปะ ไม่ขึ้นนี่
หรือผมต้องจอยเอง
ใช่อันนี้ก็เหมือนกับของผมขึ้นไง
อ่าเดี๋ยวผมลองสมัครงานดูบ้าง
โอเค ลองคนละสายงานกันดูอะที่เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย แต่ host มันส่องไอ้เพื่อนได้เสียดายวะ อย่างนี้มันก็โกงเพื่อนได้ดิ จับเพื่อนไปแบบไอ้เนี่ย
อ่าเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวผมสมัครเป็นด็อกเตอร์ไปแล้วกันนะ
โอเค
อ่าขึ้นมาพี่
นะฮะนี่ไงครับขึ้นครับ แจ่มเลย ก็คือเพื่อนน่ะ สามารถช่วยเราเล่นได้เท่านั้นเองครับ แต่เราสามารถควบคุมทุกอย่างในบ้านได้ มันก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับระบบ host นั่นเอง ยังเสียดายที่ไอ้นั่นน่ะเนาะ มันยังไม่มีแบบแยกกันเล่นเลยไง ถ้าเราลองไปแบบร้านอื่นนะ มันจะสามารถไหม โอเค ขอลองดูหน่อย ถ้าผม travel อ่ะฮะ แล้วลองไปกับเพื่อนดูครับ ว่าเพื่อนที่เล่นด้วยกันอ่ะจะ warp ไปหรือเปล่านะ ต้องลองกดดู นี่ครับ ก็จะเป็น warp ประมาณนี้ ถ้าเราเข้ามาเพื่อนเราก็จะตามมาด้วย แต่เพื่อนจะไม่เห็นนะ ว่าเราเลือกสถานที่อะไรอะ เอ ไอ มันจะเอ๋อปะวะ ลองวิ่งดูสิ แล้วก็วิ่งแยกกันได้ใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องบังคับกัน ถ้าผมคุยกับเด็กอะ แต่มันไม่ lag เลยนะ มัน per second เลยอะ นี่ไงเราก็คุยแยกกันได้ครับ แต่อารมณ์ก็เหมือนกับว่าไอ้นั่นน่ะแหละ เราเล่นสองคนนั่นแหละ แต่มีเพื่อนมาบังคับอีกคนหนึ่งเท่านั้นเองอะ โอเคก็ประมาณนี้ระบบออนไลน์ ผมว่ามันยังเป็นไอ้นี่อยู่เนาะ มันยังเป็น beta เพราะว่ามัน connect กันยากเหลือเกินครับ อันนี้กว่าจะเข้าเกมได้นะโคตรนานเลย ไปติดปัญหาตรง save อะไร ก็ต้องรอเขาแก้ก่อนไง เฮ้ยลองมาทำนี้ด้วยกันดีกว่าไหม เนี่ย paint น่ะ ลองดูสิ ถ้าผมสเปรย์อะ กดสเปรย์ข้างหลังได้ไหมพร้อมกันนะ
ไป
ใช่ ไอ้ตรงลานข้างหลังอะ ไอ้สีฟ้ากรอบบน อยากรู้ถ้าผมไม่ได้กด
ชึบ
Together มันจะตามมาเปล่า
ไม่ตามไม่ตามพี่อยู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 ่กับที่เลย
อ่า เนี่ยแล้วลองกดที่สเปรย์ตามผมอะ
สเปรย์
มันจะต่อเนื่องปะ
Svar.
มัน
อ่าเดินมาฮะ
Plenty.
มันมีไอ้นั่นใช่ไหม
Oh,
continue graffiti together ใช่ปะ
uh,
ใช่อ่ะ
อ๋อ แต่ไม่มีแยกกัน โอเค นี่เราก็บอมงานไม่ได้ดิ โคตรเซ็ง ก็คือต้องทำรวมกันแหละครับ
uh, Ina.
มันก็เป็นระบบ together นั่นแหละ ผมว่านะ น่าจะใช่เลยนะ <laughs> เด้อมองหน้าด้วย สุดเซ็ง
Susu. Ah!
ไม่ทำงานด้วยนะ โอเค นี่ไงก็ประมาณนี้ครับ ระบบออนไลน์พื้นฐานของการเป็น host คือตอนนี้ผมแนะนำให้เล่นแบบ กับเพื่อนในไทยก่อนนะ อย่าเพิ่งไปกับต่างประเทศเลยครับ เพราะว่าแม่งแหลกมาก เราก็เล่นกับเพื่อนใกล้ๆก่อนก็ได้ทำนองเนี้ย
Vim, yes.
แล้วก็แนะนำว่ารอ mod อัปเกรดสักหน่อยครับ แล้วค่อยเล่นน่าจะดีไง เพราะว่ามันลื่นอยู่นะ มันก็เหมือนเราเล่นคนเดียวแหละครับ เนี่ยเห็นปะลื่นๆเลย ไม่มีปัญหา คนก็น่าจะเห็นเหมือนกันนะ เพราะว่ามัน per second เลยครับ ต้องไปเปิดร้าน ต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยแหละ
Wes
เหมือนที่ผมบอกเอาไว้นะ
Zimze
เอ้า เป็นไรฮะ
Blaine.
ดู โอเค วันนี้การแนะนำ mod ตัวนี้ Simsync ก็เรียบร้อยครับ รอเขาอัปเกรดก่อนละกัน
Shupaza. Wes.
แล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ ตอนนี้ bug ยังเยอะอยู่ไง ก็ได้แค่สอง test เท่านั้น แล้วเดี๋ยวรอเขาอัปเกรด เดี๋ยวผมมาใหม่ครับผม วันนี้ไปแล้วครับ
Nasma?
โด
Huh.